สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการถมดินนะครับ ก่อนที่คุณผู้ชมจะทำการถมดินเนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้าง เราจะได้ไม่ทำผิดกฎหมายกันนะครับคุณผู้ชม ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้เราพูดคุยในเรื่องของการถมดิน การขุดดินไปแล้วนะครับ คลิปนี้การถมดินเนี่ยก็คือจะใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน ก็คือในพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ทีนี้ในพระราชบัญญัติฉบับนี้เขาบังคับใช้กับใครบ้าง ในมาตราที่สาม พระราชบัญญัตินี้เขาใช้บังคับกับเทศบาล กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนตำบล บริเวณที่มีพระราชกฤษฎีกาให้ใช้บังคับกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร และวงเล็บหกก็คือเขตผังเมืองรวมตามกฎหมายว่าด้วยการผังเมือง นี่คือขอบเขตการบังคับใช้ของพระราชบัญญัติฉบับนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้การถมดินตามมาตราที่สี่ก็หมายความว่าการกระทำใดๆต่อดินหรือพื้นดินเพื่อให้ระดับดินนั้นสูงขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าเจ้าพนักงานท้องถิ่นนะครับ เจ้าพนักงานท้องถิ่นตามพระราชบัญญัตินี้เขาก็หมายถึงนายกเทศมนตรีสำหรับในเขตเทศบาล ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครสำหรับในเขตกรุงเทพมหานคร นายกเมืองพัทยาสำหรับในเขตเมืองพัทยา แล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสำหรับเขตองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ แล้วก็หัวหน้าผู้บริหารท้องถิ่นของท้องถิ่นอื่นที่มีกฎหมายโดยเฉพาะจัดตั้งขึ้น นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสำหรับในเขตท้องที่อื่น นอกจากวงเล็บหนึ่งถึงวงเล็บห้า นี่คือเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามกฎหมายฉบับนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการถมดินในกฎหมายฉบับนี้เขาบัญญัติเอาไว้อย่างไรนะครับ ในกฎหมายมาตราหกสิบมาตรายี่สิบหกเนี่ยบัญญัติว่าผู้ใดประสงค์จะทำการถมดินโดยมีความสูงของเนินดินเกินกว่าระดับที่ดินต่างเจ้าของที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยแล้วก็มีพื้นที่ของเนินดินไม่เกิน สองพัน ตารางเมตร อ่าขีดเส้นใต้ตรงนี้ก่อนนะครับ การถมดินที่สูงจากพื้นที่ข้างเคียงไม่เกิน สองพัน ตารางเมตร หรือมีพื้นที่ตามที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศกำหนดเอาไว้ จะต้องจัดให้มีการระบายน้ำเพียงพอที่จะไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่เจ้าของที่ดินที่อยู่ข้างเคียงหรือบุคคลอื่นด้วย เพราะฉะนั้นนะครับ การถมดินเนี่ยไม่เกิน สองพัน ตารางเมตรนะครับ สูงจากที่ดินข้างเคียงท่านต้องจัดให้มีการระบายน้ำไม่ก่อให้เกิดความเดือดร้อนแก่เจ้าของที่อยู่ที่อยู่ข้างเคียงวรรคต่อมาพื้นที่ที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศกำหนดตามวรรคหนึ่งจะต้องไม่เกิน สองพัน ตารางเมตร วรรคที่สาม การถมดินที่มีพื้นที่เกิน สองพัน ตารางเมตร หรือมีพื้นที่เกินกว่าที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นประกาศกำหนด นอกจากจะต้องจัดให้มีการระบายน้ำ แล้วเนี่ย จะต้องแจ้งการถมดินนั้นต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามแบบที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นกำหนดด้วย นะครับ ถ้าเกิน สองพัน ตารางเมตรนะครับ วรรคที่สี่ ถ้าผู้แจ้งได้ดำเนินการตามที่ระบุเอาไว้ในวรรคสามโดยถูกต้องแล้ว ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นออกใบรับแจ้ง ตามแบบที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นกำหนด เพื่อเป็นหลักฐานการแจ้งให้แก่ผู้นั้น ภายในเจ็ดวัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้ง และให้ผู้แจ้งเริ่มต้นทำการถมดิน ตามที่ได้แจ้งเอาไว้ตั้งแต่วันที่ได้รับใบแจ้ง แล้วก็ให้นำบทบัญญัติตามมาตรา สิบเจ็ด วรรคสาม วรรคสี่ วรรคห้า มาตรา สิบแปด สิบเก้า และมาตรา ยี่สิบสอง มาบังคับใช้โดยอนุโลมนะครับ มาตรา ยี่สิบเจ็ด ผู้ถมดินตามมาตรา ยี่สิบหก จะต้องทำการถมดินให้ถูกต้องตามกฎกระทรวงที่ออกตามความในมาตรา หก ด้วยนะครับ แล้วก็มาตรา ยี่สิบแปด ผู้ถมดินตามมาตรา ยี่สิบหก จะต้องควบคุมลูกจ้างหรือตัวแทนให้ปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด และต้องรับผิด ในการกระทำของลูกจ้างหรือตัวแทน ซึ่งได้กระทำในทางการที่ ซึ่งได้กระทำในทางการที่จ้างหรือตามที่ได้รับมอบหมายด้วยนะครับ ต่อมาในหมวดที่สี่ เรามาดูคำว่าพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับ มาตรา ยี่สิบเก้า ผู้ใดได้รับความเสียหาย หรือมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าอาจได้รับความเสียหายจากการขุดดินหรือถมดิน ซึ่งไม่ปฏิบัติตามมาตรา ยี่สิบ ยี่สิบสี่ หรือ ยี่สิบเจ็ด ท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องขอให้เจ้าพนักงานท้องถิ่น สั่งให้หยุดการขุดดินหรือการถมดินนั้นก็ได้นะครับ วรรคที่สอง เมื่อได้รับคำร้องตามวรรคหนึ่งเนี่ยให้เจ้าพนักงานท้องถิ่น สั่งให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบสถานที่ขุดดินหรือถมดิน และก็รายงานต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น ถ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเห็นว่าความเสียหายได้เกิดขึ้น หรืออาจจะเกิดขึ้นจากการขุดดินหรือถมดินนั้น ก็ให้มีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือ สั่งให้ผู้ขุดดินหรือถมดิน หรือเจ้าของที่ดินหยุดการขุดดินหรือถมดิน หรือจัดการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น หรือจัดการแก้ไขการขุดดินหรือถมดินนั้นได้ตามที่เห็นสมควรนะครับ วรรคที่สาม เจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรานี้ เขาให้หมายความรวมถึงผู้ซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นมอบหมายด้วยนะครับ มาตรา สามสิบ พนักงานเจ้าหน้าที่มีอำนาจเข้าไปตรวจสอบสถานที่ที่มีที่มีการขุดดินตามมาตรา สิบเจ็ด หรือการถมดินตามมาตรา ยี่สิบหก ว่าได้ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้หรือกฎกระทรวงหรือข้อบัญญัติท้องถิ่นหรือประกาศที่ออกตามความพระราชบัญญัตินี้หรือไม่ ทั้งนี้นะครับในช่วงระยะเวลาระหว่างพระอาทิตย์ขึ้นถึงพระอาทิตย์ตก หรือในระหว่างเวลาราชการก็ได้และให้ผู้ขุดดินถมดินหรือตัวแทนหรือเจ้าของที่ดินจะต้องอำนวยความสะดวกตามสมควรด้วยนะครับ ต่อมานะครับมาตรา สามสิบเอ็ด กรณีที่พนักงานเจ้าหน้าที่เห็นว่าการขุดดินหรือการถมดินได้ก่อหรืออาจจะก่อให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลอื่น ให้พนักงานเจ้าหน้าที่รายงานต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นให้มีคำสั่ง ให้ผู้ขุดดินหรือถมดินหรือเจ้าของที่ดินหยุดการขุดดินหรือถมดินหรือจัดการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น หรือจัดการแก้ไขการขุดดินหรือการถมดินนั้นแล้วแต่กรณี แล้วก็ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจออกคำสั่งเป็นหนังสือ ตามที่เห็นว่าจำเป็นเพื่อป้องกันหรือระงับความเสียหายนั้นได้นะครับ วรรคสองในกรณีมีเหตุฉุกเฉินให้พนักงานเจ้าหน้าที่มีคำสั่งเป็นหนังสือให้ผู้ขุดดินผู้ถมดินหรือเจ้าของที่ดินหยุดการขุดดินหรือถมดินหรือจัดการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นหรือจัดการแก้ไขการขุดดินถมดินนั้นตามที่เห็นว่าจำเป็นได้ แล้วก็รายงานให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นทราบทันที ถ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่นเห็นชอบด้วยกับคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ก็ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีหนังสือภายในเจ็ดวันนับแต่วันที่เจ้าพนักงาน ที่พนักงานเจ้าหน้าที่ได้มีคำสั่งให้บุคคลดังกล่าวปฏิบัติตามคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่ และให้ถือว่าคำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น มาตั้งแต่ต้นนะครับ วรรคที่สามวรรคที่สามนะครับถ้าเจ้าพนักงานท้องถิ่นไม่มีหนังสือสั่งภายในกำหนดเวลาตามวรรคสอง ให้คำสั่งของพนักงานเจ้าหน้าที่เป็นอันสิ้นผลไปนะครับ อ่าทีนี้นะครับในมาตรา ในมาตราสามสิบสี่นะครับในเรื่องของการอุทธรณ์นะครับ มาตราสามสิบสี่ ผู้ขุดดินถมดินหรือเจ้าของที่ดินผู้ใดไม่พอใจคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นตามมาตรายี่สิบเก้าวรรคสอง หรือมาตราสามสิบเอ็ดวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง ให้มีสิทธิ์อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อผู้ว่าราชการจังหวัดภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ทราบคำสั่งได้นะครับ วรรคสอง ในกรณีที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นผู้ออกคำสั่งตามวรรคหนึ่งในฐานะเจ้าพนักงานท้องถิ่น ให้อุทธรณ์คำสั่งดังกล่าวต่อคณะกรรมการ วรรคที่สาม การอุทธรณ์ตามวรรคหนึ่งและวรรคสองไม่เป็นการทุเลาการบังคับตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น ถ้าผู้อุทธรณ์ประสงค์จะขอทุเลาการบังคับตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นก็ให้ยื่นคำขอทุเลาพร้อมอุทธรณ์ในกรณีเช่นนี้เนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดหรือคณะกรรมการจะอนุญาตให้ทุเลาโดยมีเงื่อนไขหรือไม่ก็ได้ หรือจะสั่งให้วางเงินหลักทรัพย์ประกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นก็ได้ วรรคสี่ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดหรือคณะกรรมการ พิจารณาคำวินิจฉัยอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จภายในสามสิบวันนับแต่วันที่ได้รับอุทธรณ์นะครับ และคำวินิจฉัยของผู้ว่าราชการจังหวัดหรือคณะกรรมการก็ให้เป็นที่สุด ต่อมาเรามาดูบทกำหนดโทษกันนะครับในหมวดที่หก มาตราสามสิบห้า ผู้ใดทำการ ขุดดินตามมาตราสิบเจ็ดหรือทำการถมดินตามมาตรายี่สิบหกวรรคสามโดยที่ไม่ได้รับแจ้ง ไม่ได้รับใบแจ้งนะครับก็คือไม่ได้แจ้งเจ้าพนักงานท้องถิ่นเนี่ย ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ซึ่งหากการกระทำการตามวรรคหนึ่งเกิดขึ้นในบริเวณห้ามขุดดินหรือถมดินตามมาตราหกวงเล็บหนึ่ง ผู้นั้นก็จะต้องโทษระวังระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน หรือทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับ มาตราสามสิบหก ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรายี่สิบมาตรายี่สิบเจ็ดต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาท และปรับเป็นรายวันอีกวันละไม่เกิน หนึ่งพัน บาทตลอดเวลาที่ยังไม่ปฏิบัติตามนะครับ มาตรา สามสิบเจ็ด ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรายี่สิบสี่ ยี่สิบหกวรรคหนึ่งต้องระวังโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท มาตราสามสิบแปดผู้ใดขัดขวาง ไม่อำนวยความสะดวกตามสมควรแก่พนักงานเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตามมาตราสามสิบต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สองพัน บาท มาตราสามสิบเก้า ผู้ขุดดินผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรายี่สิบห้าต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนหรือปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราสี่สิบผู้ใดได้รับคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นให้หยุดการขุดดินหรือถมดิน ตามมาตรายี่สิบเก้าวรรคสองมาตราสามสิบเอ็ดวรรคหนึ่งหรือวรรคสองไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ มาตราสี่สิบเอ็ด ผู้ใดได้รับคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่นให้จัดการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการขุดดินหรือถมดินก็ตามนะครับ ตามมาตรายี่สิบเก้าวรรคสองมาตราสามสิบเอ็ดวรรคหนึ่งหรือวรรคสอง ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งนั้นต้องระวังโทษปรับไม่เกิน สามหมื่น บาทและปรับเป็นรายวันอีกวันละไม่เกินห้าร้อยบาทตลอดเวลาที่ไม่ปฏิบัติตามนะครับ มาตรา สี่สิบสอง บรรดาความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ นอกจากมาตรา สามสิบห้า วรรคสอง ให้เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือผู้ซึ่งเจ้าพนักงานท้องถิ่นมอบหมาย มีอำนาจเปรียบเทียบปรับผู้ต้องหาได้ เมื่อผู้ต้องหาได้ชำระค่าปรับตามจำนวนที่เปรียบเทียบภายใน สามสิบ วันแล้ว ให้ถือว่าคดีเลิกกันตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ต่อมาในมาตรา สี่สิบสาม ในกรณีที่ผู้กระทำความผิดเป็นนิติบุคคล ถ้าการกระทำความผิดของนิติบุคคลนั้น เกิดจากการสั่งการหรือการกระทำของกรรมการ ผู้จัดการ บุคคลใดซึ่งรับผิดชอบในการดำเนินงานของนิติบุคคลนั้น หรือ ในกรณีที่บุคคลดังกล่าวมีหน้าที่ต้องสั่งการ หรือกระทำการ และละเว้นไม่สั่งการหรือไม่กระทำการ จนเป็นเหตุให้นิติบุคคลนั้นกระทำความผิด ผู้นั้นต้องรับโทษตามที่บท ที่บัญญัติเอาไว้สำหรับความผิดนั้นๆด้วยนะครับ มาตรา สี่สิบสี่ ในกรณีมีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัตินี้ ให้ถือว่าเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ใกล้ชิด หรือติดต่อกับที่ดินที่มีการกระทำความผิดเกิดขึ้น และได้รับความเสียหาย เนื่องจากการกระทำความผิดนั้น เป็นผู้เสียหายตามประมวลกฎหมายว่าด้วยวิธีพิจารณาความอาญานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ ในข้อกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของการถมดินนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำการถมดิน คุณผู้ชมจะต้องทราบรายละเอียดต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะได้ไม่ทำผิดข้อกฎหมายกันนะครับ